ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ระวัง เพจ Facebook ปลอม แอบอ้างรับทำและต่อใบอนุญาตขับรถปลอม กรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม เตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อ มิจฉาชีพรับทำและรับอบรมต่อใบอนุญาตขับรถปลอม โดยแอบอ้างนำรูปตราสัญลักษณ์กรมการขนส่งทางบกมาใส่ในรูปโปรไฟล์ หรือนำรูปภาพของผู้ที่ได้รับใบอนุญาตขับรถมาสร้างความน่าเชื่อถือ มิจฉาชีพจะหลอกว่าสามารถออกใบอนุญาตขับรถโดยไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานขนส่ง และอบรมต่ออายุใบอนุญาตขับรถแทน ด้วยค่าใช้จ่ายที่แพงกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดมาก พร้อมย้ำว่าการออกใบอนุญาตขับรถทุกชนิด จะต้องมาดำเนินการด้วยตนเองที่สำนักงานขนส่งเท่านั้น หากประชาชนท่านใดพบเจอเพจ Facebook ลักษณะดังกล่าว สามารถแจ้งเบาะแสมายังสายด่วนกรมการขนส่งทางบก โทร หนึ่ง ห้า แปด สี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ